ครับสวัสดีครับกับเพื่อนๆชาวเกษตรฟาร์มนะครับวันนี้นะครับพบกับนัดอีกครั้งนะครับกับเกษตรฟาร์มยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา เยี่ยมชมสวนอีกเช่นเคยครับ ไร่นาสวนผสมนะครับของนัดเองนะครับ วันนี้นัดก็จะพามาดูนะครับเรื่องปลาหมอชุมพรที่นัดเลี้ยงไว้นะครับ อายุนะครับก็ได้อยู่ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับว่า ขนาดตัวจะใหญ่เท่าไหร่แล้วนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆครับ ตัวกำลังสวยเลยครับ นี่ครับ โอ้ตัวกำลังสวยเลย ไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับตัวก็ประมาณ 7-8 ตัวโลนะครับ โอเค ก็เช็คไซส์แล้วก็อยู่ประมาณ 7-8 ตัวโลครับ ครับโอเคครับ ก็พร้อมจำหน่ายได้เลยครับ ประมาณ 7-8 ตัวโล นะครับ ก็กินอาหารไม่เปลืองเท่าไหร่นะครับอันนี้นะครับ โอเคจะพาไป ชมความคืบหน้าต่อนะครับหลังจากที่เรานะครับใช้ตัวช่วยนะครับ ในการ กำจัดวัชพืชนะครับ ในสวนฝรั่งนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับไปดูด้วยกันนะครับว่า ความเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ไปกันเลยครับผม โอเคครับมาถึงแล้วครับ อันนี้ตรงแนวทางเดินนะครับตรงแนวทางเดินนัดจะไม่ได้ใช้นะครับ นัดจะไม่ได้ใช้ตัวช่วยนะครับในการ กำจัดวัชพืชนะครับนัดจะใช้เฉพาะแต่ ในร่องฝรั่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าฝนที่ผ่านมานะครับนัดตัดหญ้าไม่ไหวจริงๆครับ แล้วก็ ค่าน้ำมันแพงครับ ข้อสำคัญนะครับก็คือค่าน้ำมันแพง แพงกว่าสารกำจัดวัชพืชครับ ก็คือน้ำมันหมดครั้งหนึ่งก็ 400-500 นะครับในการตัดนะครับ แต่ว่าถ้าใช้ สารกำจัดวัชพืชก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน300 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับ หลังจาก3วันที่แล้วที่นัดไม่ได้เข้ามาในสวนเลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่นัดใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ นัดก็จะไม่ได้เข้ามายุ่งในสวนเลยนอกจากมา คอยเปิดปิดน้ำ ให้ฝรั่งนะครับ ก็ ผลก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ครับตามร่องฝรั่งนะครับเนี่ยครับ ก็ สลบลงไปเยอะครับ สารกำจัดวัชพืชที่นัดใช้นะครับเพื่อนๆก็ ไม่ได้ขายยี่ห้อให้เขานะครับก็คือเป็นสารจำพวกไกลโฟเซตนะครับ ครับ ก็คือเราจะใช้ฉีด ตาม นอกโคนนะครับพยายามอย่าฉีดใกล้โคนนะครับใกล้โคนฝรั่งนะครับ เวลาฉีดนะครับ ก็คือนัดจะฉีดนอกรอบของทรงพุ่มนะครับเนี่ยครับ ดูครับ แต่ทีนี้ที่เราเห็นว่ามันตายตามใกล้ๆโคนเพราะว่า คือพวกรากเถาวัลย์หญ้าหวายต่างๆมันจะเลื้อยนะครับมันจะเลื้อยเข้าไปหา ทรงหาใต้พุ่มของฝรั่งนะครับ ผลก็เป็นที่น่าพอใจครับ ก็ ไม่ได้ตัดหญ้าอีกนานแล้วครับ แต่ก็มีบางส่วนครับที่นัดฉีดไม่ทั่วถึงนะครับเนี่ยครับก็ยังมีบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราไล่ตัดเอาได้ครับ ครับ นี่ครับ ก็คือช่วงนี้ครับกำลังจะเข้าช่วงฤดูร้อนนะครับเพื่อนๆลักษณะการให้น้ำของนัดนะครับนัดก็จะให้ทุกวันเลยครับผม ช่วงนี้นะครับจะให้ทุกวันนะครับ แล้วก็สาเหตุที่นัดต้องใช้สารกำจัดวัชพืชช่วงนี้นะครับเพราะว่า นัดจะรีบกำจัดวัชพืชออกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับพวกแมลงนะครับแมลงบางชนิดนะครับที่มาในช่วงนี้นะครับ ก็คือจะ อาศัยอยู่ตามวัชพืชนะครับแล้วก็ถึงเราฉีด ป้องกันนะครับ ที่ต้นฝรั่งก็จริงแต่เขาก็ยังมีที่อาศัยพวก วัชพืชนะก็เลยต้องกำจัดออกทั้งหมดนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเดี๋ยวนัดนะครับจะ นำฟางครับเพื่อนๆนำฟางมาคุมตามโคนต้นครับ ก็คือนัดจะนำฟางมาคุมตามโคนต้นนะครับเพื่อช่วยชะลอความชุ่มชื้นนะครับไม่ให้ดินแห้งเร็วนะครับ เพราะว่า ช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันทำให้ดินมันระเหยได้ไวครับ แต่จริงๆนั้นก็ไม่กลัวเท่าไหร่ครับเพราะว่า คือเราใช้ พวกขี้วัวด้วยนะครับ ตอนนี้ก็คือเราปรับปรุงดินได้แล้วนะครับตอนนี้ ก็คือเรื่องกฎ หรือว่าเรื่องค่าด่างต่างๆตอนนี้นะไม่กลัวละเพราะว่าตอนนี้ค่าดินของนั้นมันเป็นกลางแล้วนะได้ค่า pH แล้ว นะครับ แล้วก็เลยพาเพื่อนๆนะครับมา ชมความเปลี่ยนแปลงด้วยกันนะครับ โอเคท่านใดนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะมี เกษตรกรบางท่านนะครับใช้แบบนั้นเหมือนกันละครับ ก็คือเราก็เอามาแชร์กันเพราะว่าบางทีนะครับ การทำเกษตรนะครับ มันก็ต้องมีตัวช่วยนะครับในแต่ละบางครั้งนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้ทัน ตามความต้องการเรานะครับ เราก็ต้องหาตัวช่วยมาช่วยบ้างนะครับ เพื่อที่มันจะได้เป็นการทำงานที่สมบูรณ์ นะครับ จะทำให้เรารวดเร็วขึ้น มีเวลาไปทำอย่างอื่นเยอะขึ้นนะครับ เพื่อนๆ บางทีนะครับ ฝรั่งเราปริมาณมากๆเงี้ยครับ ถ้าเราตัดนำหน้าไปเนี่ยครับ ได้วันหนึ่งเนี่ยครับ พอตัดหน้าไปปุ๊บ พอไปตัดข้างหน้าอีกไปเรื่อยๆวันที่สอง นะครับ ไอตัวเก้านะครับ ที่เราตัดวันแรกอ่ะ มันก็จะขึ้นตามตูดไปเลย <laughs> บางทีมันก็ไม่ทันกันนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับผม วันนี้นะครับนัทก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชม ความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของการใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ ท่านใดที่ใช้ก็โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ ข้อจำกัดในการใช้มีอยู่นะครับ โอเคครับผม ถ้าไงวันนี้นะครับ นัทก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเยี่ยมชม การใช้สารกำจัดวัชพืชนะครับ แล้วก็ อีกโซนหนึ่งนะครับ ที่นัทจะ พาเพื่อนๆมา เยี่ยมชมด้วยนะครับ ก็เป็นโซนของ พืชระยะสั้นนะครับ เพื่อนๆ อย่าไปกันเลยครับ อย่าไปดูกันเลย ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนของพืชระยะสั้นของนั้นนะครับ พื้นที่ในการปลูกก็อยู่ประมาณ1ไร่นะครับ เพื่อนๆ ก็อันนี้นะครับเป็นของข้าวโพดหวานเอ้ยไม่ใช่ข้าวโพดหวานสิ ข้าวโพดข้าวเหนียวแต้มม่วงนะครับ ที่นัดได้ลงปลูกไปได้อายุประมาณ 20 วันแล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ ก็ขึ้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขึ้นไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ เพราะว่าเราปลูกช่วงหน้าหนาวนะครับ หน้าหนาวก็จะมีอุปสรรคในการปลูกนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็คือทางฝั่งนี้จะงามนะครับ 4-5 ร่องจะงาม แล้วก็ช่วงเนี้ย จะเป็น แถวเดียวนะครับ มันก็เลยจะดูแปลกๆตาไปบ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ถือว่าขึ้นทุกต้นนะครับ เปอร์เซ็นต์เม็ดนะครับ ในการขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ 90% นะครับ ก็ถือว่าไปในทางที่ดีอยู่ครับ นะครับ ต้นไหนที่ไม่ขึ้นนะครับนะก็แซมไปบ้างนะครับ ถือไปในทางที่ดีครับเพื่อนๆ ก็โอเคครับ นี่นะครับ ก็ ระยะการเก็บเกี่ยวนะครับของ ข้าวโพดข้าวเหนียวแต้มม่วงนะครับ ก็จะอยู่ที่62 วันนะครับอยู่ที่ประมาณ62 วัน นะครับหรือว่าอาจจะเลยได้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 70 ถึง 72 วันก็ได้อยู่นะครับ ครับ แล้วก็เนี่ยครับแถวริมนี่นะครับเราจะปลูก เป็นข้าวเหนียวครับเอ้ยเป็น ถั่ว นะครับเป็นถั่วฝักยาวนะครับขนาบสองข้างนะครับเพื่อกันลม ในอนาคตในข้าวโพดจะขึ้นแล้วก็ออกดอกช่วยกันลมนะครับ ไม่ให้เกสรของเขานะครับ ปลิวหนีไปไหนนะครับทำให้ฝักนะครับ มีความสมบูรณ์นะครับเม็ดเต็มนะครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นของไส้ไก่นะครับก็คือนะก็ยัง อันนี้เราก็เติมน้ำนะครับ ที่มีห้อยขมอยู่นะครับ เราก็เติมน้ำอยู่นะครับตรงท้าย แล้วในระหว่างที่เราเติมน้ำเราก็ เปิดน้ำให้ข้าวโพดไปด้วยนะครับ แปลงนี้จะสมบูรณ์หน่อยนะครับเพื่อนๆ แปลงนี้จะค่อนข้างสมบูรณ์ครับ เพราะว่า ฝั่งนี้จะปลูกก่อนฝั่งนู้นครับ เพราะว่านัด ปลูกคนเดียวใช่ป่ะครับพอปลูกคนเดียวแล้วทีนี้ คือปลูกไม่ทันครับก็จะปลูกฝั่งนี้ก่อนเป็นแปลงแรกนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นเป็นแปลงที่สองนะครับ ก็เลยทำให้การขึ้นนะครับไม่พร้อมกัน โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับนัดก็ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ ความคืบหน้าของสวนนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวรอบหน้านะครับนัดจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำค้างถั่วครับ หลังจากที่ถั่วเริ่มขึ้นได้ประมาณฝ่ามือหนึ่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวนัดก็จะพาเพื่อนๆมาทำค้างถั่วกัน โอเคนะครับฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ นัดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม